ภาพล่าสุด ทายาทท้าวทองกีบม้า ผู้สืบทอดการทำขนมไทยแบบโบราณ เชื่อว่าตอนนี้ท้าวทองกีบม้า เป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลอย่างสนั่นหวั่นไหว หลังละครพรหมลิขิตออนแอร์ครั้งแรก โดยชีวิตที่ชาวเน็ตพูดถึงมากที่สุดคือชะตากรรม ชีวิตของท้าวทองกีบม้า ภรรยาของเจ้าพระยาวิชเยนทร์ ขุนนางกรีกที่ทำราชการในรัชกาลสมเด็จ ขุนนางกรีกที่ทำราชการในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ชีวิตที่รุ่งโรจน์ของมารี กีมาร์ ดับวูบลง เมื่อเจ้าพระยาวิชเยนทร์ผู้เป็นสามีถูกตัดสินประหารชีวิตและรับราชบาตร หลังเกิดจลาจลก่อนสิ้นราชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเพียงไม่กี่วัน มารี กีมาร์สิ้นเนื้อประดาตัว และถูกคุมขังในคุกหลวง ภายหลังสิ้นราชการพระเจ้าเสือชีวิตของมารี กีมาร์ได้กลับมาดีขึ้นโดยลำดับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระทรงโปรดเกล้าให้มาดามฟอลคอนเข้ามารับราชการภายใน ซึ่งในปัจจุบันหนึ่งในบรรดาต้นตำรับขนมท้าวทองกีบม้าคือขนมไทยของนางมะลิภาคาภรณ์อายุ 80 ปี ที่ตำบลเกาะเรียน อำเภอพระนครศรีอยุธยา ห่างจากหมู่บ้านญี่ปุ่นและโปรตุเกสประมาณ 1 กิโลเมตร โดยคุณป้ามะลิถือเป็นหนึ่งในผู้สืบทอดชุมชนเครือญาติท้าวทองกีบม้า ปัจจุบันได้ตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนขนมไทย ต้นตำรับท้าวทองกีบม้า มีสมาชิกเป็นเครือญาติช่วยกันทำขนมทั้งหมด 12 คน ซึ่งการผลิตขนมยังยึดแบบเดิม ทองหยอดต้องหยอดด้วยมือที่จะสามารถกำหนดขนาดของทองหยอดได้อย่างสม่ำเสมอเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว นางมะลิภาคาภรณ์ได้รับมอบปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีอยุธยา นับเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในวงการขนมไทย และเป็นปูชนียบุคคลทรงคุณค่าของชาวพระนครศรีอยุธยา ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ